Blox Fruits เริ่มฟาร์มตั้งแต่เวล15 เป็นไงไปดูครับ EP 1 เกิดมาผมก็อยู่เกิดมาตรงนี้เลยครับ แล้วผมก็จะรีบรับ quest กับลูกน้องผมเองครับ รับ quest ตีลิง แล้วก็อัพ stack พลังป้องกันว่ะ ใช้ skill โคตรแรง ตีแทบไม่เข้า ไอเวนนะครับ แล้วผมก็อัพพลังป้องกัน เพราะเลือดผมน้อย แล้วผมก็มารับ quest ต่อนะครับ แล้วผมก็ warp มา แล้วผมก็ตาย เฮ้ย ตายยังไง ไอ้ลิง ไอ้เวน แล้วผมก็มาเข้าหลังครับ จากที่ผมแค้น แต่ผมต่อยมันไม่เข้า แล้วมันก็สวนผม โอ้โห ไอ้เวนแรงยังวะ แล้วผมก็ใช้ step เดินวนต่อยครับ โอ้โห แล้วผมก็เลือดเด้งแบบพระเอก พระเอกซงจินอู เวล up เวล up แล้วผมแอบใส่โค้ดมาครับ เห็นไหม 20 นาที ตอนนี้เหลือ 19 ละ เพราะผมรู้สึกมันฟาร์มช้ามาก ผมเลยต้องรีบ อัดพวกลิง แต่เหมือนผมจะโดนอัดแทน ผมเลยรีบหนีเข้าต้นไม้ แอบหลังต้นไม้ PUBG มาดิ แล้วผมก็เวล up อีกแล้ว อัพอะไรเนี่ย อัพพลัง <coughs> เฮ้ย ลิงแม่งแรงอย่างวะ ไอเวนแล้วผมก็ตายแล้วนะครับ ผมเลยวิ่งไปล้างแค้นมัน นี่ไง นี่ไง ย่ำกระหม่อม skill กระทืบเท้า เรียกว่าอาคาสะ แล้วผมก็อัพพลังโจมตีแล้วนะครับ ผมได้ตีแรงๆ อีกเวลเดียวผมก็จะย้ายเวล เอ้ย ย้าย เอ้ย ย้าย เอ้ย ย้ายอะไรอะ ย้ายที่ครับ มาครับ มาครับ รีบย้ายที่เถอะ กูไม่ไหวแล้ว ไม่อยากตีลิงแล้ว ช่างน่าสงสาร นี่ไง ไปครับ ผมจะไปซื้อเรือนะครับ โห มานากูหมดพอดี ซื้อเรือ300โคตรรวย โห โดดไม่ขึ้นอีก ผมเลยมุ่งหน้าไปที่เกาะ อะไรไม่รู้นะครับ เกาะโจรสลัด เกาะบาร์กี้ ผมก็จะมาเช็คของขายก่อนนะครับ เพราะผมไม่อยากใช้มือเปล่าแล้ว แต่มันก็แพงเกิน ผมก็เลยเปิดผลปีศาจเช็คก่อน แต่ตรงนี้มันเช็คไม่ได้ครับ มันเช็คได้แค่ มันขายเป็น Robux ผมเลยจะไปเกาะกลางแล้วครับ ต้องออกเดินทางอีกแล้ว แล้วผมก็จะไปหาคนขายผลปีศาจ นี่เจอแล้ว เช็คก่อน เฮ้ย เลื่อน เฮ้ย มึงเลื่อนไวทำไมอ่ะ เฮ้ย เลื่อนช้าๆเลย ก็ไม่มีผลดีๆขายเลยนะครับ ผมเลยจะกลับไปฟาร์มต่อ รับ quest ตี ชนะ อัพ แล้วก็รับ quest ตี ชนะ เวล50 สุ่มผลได้แล้ว ผมก็จะไปสุ่มผลครับ เฮ้ย ผมก็จะใช้ ซัมอะไรก็ไม่รู้นะครับ ซัมแมน ซัมติง 500 สุ่ม ผลไฟ เฮ้ย โอ้โห เอามาทำไมวะ ผลพระเอก มันย้ายให้ผมเป็นพระเอกขนาดนั้น ขนยาง ไอเวน ผมก็เลยยืนช้ำใจแล้วก็กดจัดเก็บเลยครับ แล้วก็ตัดมาที่ตรงนี้ครับ ผมมีผลทราย เพราะผมเจอแถวนี้ บอสอาลองก็เกิด ผมเราจะจัดการมัน มีคนมาเสือกนะครับ มีคนมายุ่งระหว่างการต่อสู้ แล้วผมก็ตาย ผมจึงจะไปล้างแค้นนะครับ นี่ไง นี่ไง เข้าถึงตัวไม่ได้ ไอ้เวน เปิดประตู ทำแปะอะไรเนี่ย เฮ้ย แล้วมันก็ออกมาพร้อมกับอาลองที่หายไปนะครับ ผมเลยยืนช้ำใจอีกรอบ เลยมองหน้ามันไปนะครับ ผมเลยก็ปล่อยมันไปครับ จะไปเก็บเงิน แต่แม่งกวนตีนครับ แม่งแดดมา ไอ้เวน ไอ้เหี้ย ผมไม่สบายนิดหน่อยครับ อุ้ย เมื่อกี้ผมเห็นอะไรวาร์ปได้ เห็นไหม ผมก็ไม่สนครับ ผมก็จะมาฟาร์มต่อ เอา เฮ้ย ฟาร์มต่อครับ แล้วผมก็อัพเลย เอาอัพผลปีศาจ อัพทำไม ผลกาก อุ้ย ฟันขาวจัดนะครับเมื่อกี้ โอ้โห แล้วผมก็ต่อยมอนไม่เข้านะ เพราะเซิร์ฟ ping เกิน นี่ครับ ผมเลยต้องรีบฟาร์ม รีบเปลี่ยนเซิร์ฟครับ เซิร์ฟนี้ ping ไม่ไหว เช็ค ping กันนะครับ แต่กดผิดอันนะครับ ping 200 กว่าๆผมต้องรีบตีนะครับ แต่มันรีบไม่ได้ครับ มันรีบได้แค่นี้ แม่ง ping แม่งตีไม่ค่อยเข้า ผมเลยใช้พลัง อะไรก็ไม่รู้ครับ พลังทะเลคลื่นทราย เป็นไง ตั้งชื่อท่าโคตรเฟี้ยว ไอ้เหี้ยหมงไม่ไป ไปครับ เปลี่ยนเซิร์ฟเถอะ เปลี่ยนเซิร์ฟดิ เอากดอัพก็ไม่ได้อีก เปลี่ยนเซิร์ฟดิ เฮ้ย ออกเกมดิ ไอ้เวร นี่ครับ แล้วผมก็เปลี่ยนเซิร์ฟมาเรียบร้อย แล้วผมก็รับ quest ฟาร์มต่อ ตาม step นี่ครับ <laughs> ยำกระหม่อม ไอ้แม่งแอบหลังต้นไม้มันกลัวผมอะ ผมที่เริ่มฟาร์มไม่ไหวผมเลยต้องเข้า Facebook นะครับ แล้วก็แคปรูปนี้ให้เขา แล้วผมก็กลับมา รับ quest ต่อ ฟาร์มรอนะครับ แล้วเหมือนเขาตอบไวมากครับ ผมจึง เรียบร้อยครับ ไปเสียเงินมาเรียบร้อย นี่เขาก็กดดูตรงของขวัญนะครับ เป็นการส่งของขวัญที่ เร็วกว่าเดิมนะครับ ผมว่า ไม่ต้องรอเข้าเซิร์ฟ วี แอคขอแอคหน่อยครับ ขอแอคก่อน แล้วผมก็เลื่อนดูอะไรมั่วๆไปครับ นี่ครับ แล้วผมก็ re stat อัพดาบ เพิ่มเป็น10ก่อน อัพไวๆ อัพช้าเกิน อัพเลือดมั่งดิ เฮ้ย แล้วผมก็ฟาร์มต่อครับ นี่ โอ้ skill โคตรเฟี้ยว เอ้ย รับ quest ตอนทำไมยังไม่เสร็จ อ๋อ หลอกหลอก แล้วผมก็ฟาร์มรวบมอนอีกครับ ไอ้พวกนี้โดนผม ฆ่าแบบ รวดเร็วกว่าเดิมครับ แล้วผมก็มาฟาร์มข้างหลัง เพราะฟาร์มข้างหน้ามันช้า แล้วผมก็ฟาร์มจนใกล้เวล70นะครับ ผมใกล้ย้ายเกาะ ตี2ตัวนี้ผมก็ต้องย้ายเกาะละ นี่ ไปครับ นำทาง แล้วผมก็งงนะครับ ซื้อเรือกับตัวไหน ไออันนี้คนขายเรือเกมพาร์ทครับ แต่ผมไม่มี ซื้อเรือปกติ เรือปกติก็แรงครับ นี่ไง ถึงโคตรไว ภาพตัด แล้วผมก็รับ quest ตี เวลขึ้น อัพดาบดิ เฮ้ย รับ quest ตี เปลี่ยนจุดยังเนี่ย มันยังไม่เปลี่ยนครับ ตอนนี้ดาบผมก็เวล38นะครับ ใกล้เวล50แล้ว ผมก็เลยรีบฟาร์มนะครับ ไปรับฟาร์มจุด2นี่ เวล90 เปลี่ยนที่เหรอ เอาดี โคตรไว แต่ผมยังไม่อยากไปครับ ผมเลยจะมารับ quest ตีพวกนี้รอบหนึ่ง เวลจะได้นำเกาะอีกฝั่ง มาครับ ออกเดินทาง แล้วผมก็มาเกาะของ เอลซ่านะครับ เกาะน้ำแข็ง ท่าปีนบันได ไอเวนไม่เท่เลย แล้วก็รับ quest ตีต่อครับ อัดคาบ้าน อัดติดกำแพง นี่ เฮ้ย ดาบเวล46แล้ว เจอสมบัตินะครับ แวะเก็บก่อน แล้วผมก็ไปรับ quest ต่อนะครับ แล้วดาบผมจะ50แล้วคุณดู 50แล้ว ผมเลยจะไป test skill กับมอนแต่รอเกิดก่อน นี่ไง แล้วก็เอามารวบกันก่อนนะครับ จะได้คุ้มๆ โอ้โห มันดูเล็กลงกว่าเดิมเหรอ โคตรเล็กอะ แต่ผมก็ไม่สนครับ ผมก็จะฟาร์มต่อ ฟาร์มนี่ ZX ZX โคตรไว ต้อง XZ เด เออวะ แล้วผมก็รับ quest Snowman ลูกน้องเอลซ่านะครับ นี่ลูกน้องเอลซ่าเหรอ ผมก็เก็บลูกน้องเอลซ่าจนหมดครับ นำทาง เฮ้ย ตีบอสได้แล้ว ผมก็จะมาจัดการ เฮ้ย อะไรครับ ไปไหนฮะ อ๋อ เพิ่มพลังก่อนครับ ผมก็มาหาปู่ เลลี่ เลลี่ล็อกลี่ ผมเลยซื้อออร่าก่อน คือทำให้แขนเราดับครับ นี่ระดับด้วย แล้วไหนๆก็มาแล้วครับ ผมเลยต้องซื้อทุกอย่าง แล้วเงินผมก็หายไปหมด แล้วผมก็แวะเก็บเงินใช้โดยใช้ skill Flash Step นี่ครับ ไอ้ลิงแม่งสวนผม ไอ้เวน โคตรแรง ผมไม่ยอมครับ ผมใช้ท่าปาดดาบแบบพระเอก ปาดจากระยะไกล แล้วผมก็ฟาร์มต่อครับ ฟาร์มต่อ ฟาร์ม ไอ้นี่มึงมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย ผมฟาร์มจนใกล้จะย้ายเกาะได้แล้วครับ รอบนี้น่าจะย้ายได้แล้ว นี่ครับ แล้วผมก็อัพดาบ มาครับ ก่อนไป ขอแวะตีบอส ล้างแค้นที่รอบแรกมันฆ่าผมได้ นี่ไง ผมก็ใช้สเต็ปเทพ ฟันแดด ฟันแดด โอ้โห หมัดละ100นี่ครับผมก็สวนไว ปาด ปาด ปาดหนอง แล้วผมก็ปาดหนอง นี่ไง แล้วผมก็จะไปย้ายเกาะแล้วครับ ก็จะไปเกาะอะไรก็ไม่รู้นะครับ เกาะหนวดดำ หนวดขาว แต่ผมก็จะแวะมาที่หนึ่งนะครับ ประสบการณ์ดู YouTube มา 17 ปีของผม ผมจะไปในรูนี้นะครับ เพื่อซื้อของ กับเอเลนเยเกอร์ ไปครับ เอเลนขายผ้าคลุมให้ผมครับ ผมก็จะไปรับ quest ผมก็ตี เลเวลผมก็เด้งอีกแล้ว อะไรว่าตีบอสได้แล้วเหรอ เฮ้ย โคตรไว ผมก็จะมาตีบอส เอ้ยมันคาบดาบเลยวะ ขอดูใกล้ๆ ไอเวน แม่งโซโล่ปะวะ ผมก็ไม่ยอมนะครับ จะไปล้างแค้น ของบทพระเอก บึ้งปึ้ง ผมก็เวลขึ้นแบบรัวๆ รัวจริง แบ็คโค้ด อะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่านมั่ว แล้วผมก็รับ quest ตี ฟาร์ม ปาดหนอง แล้วอันนี้ผมก็หมดพอดีครับ EXP คูณ2 ผมเลยขอ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ขอคุณดูกดไลค์ให้หน่อยครับ กี่ไลค์ก็ได้ครับ เดี๋ยวมาต่อ 300 เลเวล